สวัสดีครับสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันนะครับคลิปนี้ ผมก็มีหวยฮานอยปกติครับงวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหวยฮานอยปกติ สูตรหลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่น2ตัวล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย ปกติเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยปกติกันก่อนนะครับงวดประจำวันที่ 4 มีนาคม 2564 ครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวหวยฮานอยครับ ออก 6100 ครับ 6100 3 ตัวบนออก 100 ครับ 100 3 ตัวบนและ 2 ตัวบน 00 ครับ 2 ตัวบน 00 ครับส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 62 ครับ 62 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ในรอบ 18:30 น.งวดประจำวันที่ 4 มีนาคม 2564 นะครับ มาสรุปเลขหลักกันนะครับหลัก 10 หลักหน่วยครับในคลิปนี้ผมนำเลขท้าย 2 ตัวหวยฮานอย มาลงให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหวยฮานอยในชุดเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบน การคิดการคำนวณค่อนข้างที่จะไม่ไปตามสูตรคำนวณครับเพราะ ตั้งแต่งวด ในใหม่ๆเป็นต้นมาครับเข้าช่วงเดือนตรุษจีนเป็นต้นมานะครับหวยฮานอยปกตินี้ การคิดคำนวณเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัวบนนี้จะไม่ สูตรไม่นิ่งนะครับตัวเลขยังเดินอยู่ที่เดิมครับไม่ขยับนะครับ ไม่ค่อยขยับไปเลขอื่นครับ สมาชิกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและชมก็จะเห็น ผลการออกในตำแหน่งเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัวบนครับจะยืนอยู่เลขเดิมอยู่ ในหลายงวดต่อกันครับฉะนั้นการคำนวณการคิด การคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละงวดคือ ก็จะมีโอกาสผิดพลาดมากที่สุดครับฉะนั้นในงวดนี้ครับ ผมก็นำเลข ท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยมาเป็นแนวทางให้กับสมาชิก ได้ดู นะครับเพราะว่าในสูตรการคิดคำบนนะครับ เลข0นี่จะติดมาหลายงวดแล้วครับเลข0ไม่เดินครับขอให้ขยับเดินไปครับติดมาหลายงวดแล้วครับในตำแหน่งเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับในชุดบนครับแต่ในชุด2ตัวล่างนี้เลขเปลี่ยนเรื่อยครับเลขเปลี่ยนตัวเลขไม่อยู่ซ้ำอยู่ตัวเดิมครับฉะนั้นผมนำเลขท้าย2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ ให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ สูตรคำนวณครับจากการนำ เลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดซึ่งออก62ครับหลัก10คือ6หลัก2เลข2คือหลักหน่วยครับ มาคำนวณหาเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยครับจากสูตรที่คำนวณตัวเลขได้ครับนำ6หลัก10มาคำนวณนะครับได้เด่นหลัก10ครับ เลขเด่นหลัก10จะมีเลข2เลข3เลข7เลข8ครับ2 3 7 8ครับแล้วก็หลักหน่วยครับจากการนำเลข2มาคำนวณนะครับหาเลขเด่นในงวดต่อไปครับ ได้เลข4ตัวครับ1เลข5เลข6เลข0ครับ1560นะครับนี่คือ หลัก10และหลักหน่วยครับจากสูตรที่ผมได้คำนวณคิดค้นหา เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ ผมจะจับคู่ให้สมาชิกดูเลยครับหลัก10 2 3 7 8ครับหลักหน่วย1560ครับจับคู่ชุด2ตัว ล่างได้ดังนี้ครับ2วางหลัก10นะครับ2วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้2 1 2 5 2 6 2 0ครับ3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้3 1 3 5 3 6 3 0ครับ7วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 1 7 5 7 6 7 0ครับ และ8วางหลัก10นะครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 5 8 6 8 0ครับทั้งหมด16ชุดนะครับเป็นเลขชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติ ในรอบ 18:30 นาทีจะทราบผลนะครับ ซึ่งเลขท้าย2ตัวล่างในช่วงการออกก็จะออกในช่วงเวลา 18:15 นาทีครับจะทราบผลของรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนี่คือ สูตรที่ผมได้คำนวณครับถ้าหากสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณที่ หาเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยมาเทียบมาชนกันจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ส่วนชุดเด่นครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวล่าง หวยฮานอยปกตินะครับหลัก10ครับ หลัก10ผมเน้นไปที่นะครับหลัก10ผมเน้นไปที่ เลข 8ครับหลัก10เน้นไปที่เลข8ครับ เน้นดึง8ไว้ตัวเดียวครับดึง8ไว้ตัวเดียวนำมาจับคู่กับหลักหน่วย กับหลักหน่วย4ตัวครับเน้นที่หลัก10นะครับ8ครับหนึ่งจับคู่กับหลักหน่วย4ตัว8 1 8 5 8 6นะครับ80ครับจะได้ชุดเด่นครับชุดเด่นนะครับ8 1 8 5 8 6 8 0 4ชุดนะครับถ้าดึง8มานะครับถ้ารูด8หลักหน่วยก็จะ4ตัวครับถ้ารูดนะครับรูด8หลัก10ครับ หลักหน่วย4ตัวจะได้8 1 8 5 8 6 8 0ครับส่วนชุดเดียวครับชุดเดียวทั้งหมด4ชุดนะครับผมสรุปความน่าเป็นนะครับทั้งหมดใน4ชุดนี้ผมเน้นไปที่ชุดเดียวครับ เน้นไปที่ชุดเดียวอยู่ที่85ครับความน่าจะเป็นครับเน้นไปที่85นะครับความน่าจะเป็นนี่คือหวยฮานอย ปกตินะครับเลขท้าย2ตัวล่างครับ ตัวเด่นก็คือ85นะครับเด่น85นะครับตัวเน้นตัวเดียวคือ85ส่วนชุดตัวรองก็คือ86ครับ ระหว่าง85กับ86นะครับเน้นเด่นก็คือ85ครับเน้นตัวเดียว85เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยปกติในรอบเวลา 18 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับจะทราบผลในรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างช่วงเวลา 18 นาฬิกา 15 นาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้หาตัวเลขเด่นหวยฮานอยปกติเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 ลงให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็โปรดได้ใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่ 5 มีนาคม 2564 หวยฮานอย ปกติครับ 18 นาฬิกา 30 นาทีจะทราบผลจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยปกติ ในรอบเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอย ปกติเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ